ที่เกี่ยวข้องก็คือของสุภาพสตรี แต่ของสุภาพบุรุษที่เกี่ยวข้องคือเปลี่ยนตรงไหนเปลี่ยนตรงดารา ดารายุคเมื่อก่อนนั้นให้ติดได้สามแบบติดแบบเฉียงแบบที่หนึ่งติดแบบตรงๆแบบที่สองติดขนานกันแบบที่สาม วันที่สองกรกฎาคมปีหกสองเปลี่ยนใหม่ให้ติดแบบแบบเฉียงแบบเดียวเท่านั้นแบบนี้แบบเดียวเท่านั้น เต็มยศกางเกงสีอะไรครับ สีดำ ไม่ใช่กางเกงสีขาวนะเต็มยศกางเกงสีดำ ของอยู่บนเครื่องแบบเป็นของจริงทั้งนั้น ได้รับเครื่องราชตอเต่าตอมอตอชอเมื่อไหร่ตอมอตอชอเมื่อไหร่เหรียญจะเอามาที่คล้องคอแบบนี้ ตอเต่าตอมอตอชอ ทอสูงขึ้นมาหน่อยทอมอทอชอทอมอทอชอคุณก็จะมีดารามาประกอบอันนี้เขาเรียกว่าดาราดารามาประกอบ อันนี้ดวงตราดวงตราตามกว่านี้ก็จะมาติดที่หน้าอก นี่ ตอเต่าถึงจะมาออกจากตรงนี้ ทอมอมีดาดารามาประกอบ จำแค่นี้นะครับต่อไปท่านที่จะมีสัญลักษณ์ข้างล่างตอเต่าขึ้นไป ดวงตรา ดวงตาออกมาจากตรงไหนออกมาจากรูระหว่างตะขออันล่างของคอเสื้อกับดุมเม็ดแรกรูระหว่างตะขออันล่างของคอเสื้อกับดุมเม็ดแรกรูตรงนี้ครับ สายโผล่มาไม่เกินหนึ่งเซนไม่เกินหนึ่งเซน โผล่มานิดเดียวแล้วคล้องคอไหมไม่ต้องคล้องคอ หาเข็มกลัดมาหนึ่งอันยึดสายหลบมุมเอาไว้ยึดสายยึดยึดกับตัวเสื้อเอาไว้หลบเอาไว้นะครับสำคัญคือสายโผล่มาไม่เกินหนึ่งเซน ดวงตาที่สองออกมาจากสาบเสื้อไหมไม่ออกมาจากรูกระดุมเม็ดที่สองรูกระดุมเม็ดที่สองสายโผล่มาไม่เกินหนึ่งเซนเข็มกลัดยึดสายด้านในไว้เหมือนกัน ต่อไปทมทชนี่ดาราดาราก็ติดเฉียงแบบนี้ ติดเลงจากอันบนฝากระเป๋าเว้าๆตรงนี้ช่องไฟตรงนี้หนึ่งเซน หาเข็มกลัดมาสองอัน mark สองจุดเกี่ยวด้านนอกแล้วก็เสียบแกนล็อกเข้าไป ต้องเอาเข็มกลัดนะครับไม่แนะนำให้ท่านไปทำตัวหนอนนะครับอย่าทำตัวหนอน ถ้าทำตัวหนอนท่านต้องตัดเครื่องแบบสองชุดชุดหนึ่งสำหรับชุดเต็มยศอีกชุดหนึ่งสำหรับชุดปกติขาวไม่มีตัวหนอน หรือบางคนยัง หน้าด้านเนี่ยเอาทำตัวหนอนแล้วไปแต่งชุดปกติขาวมันก็มีตัวหนอนโผล่ไหมไม่เรียบร้อย อ่ะเอาเข็มกลัดทำมาสองจุดดีที่สุดเฉียงสิบห้าองศาช่องไฟระหว่างดาราหนึ่งเซน จบแล้ว เมื่อแต่งเครื่องแบบเต็มยศทุกครั้งกรุณาติดอันสูงและอันรองคู่กันเสมออันสูงและอันรองคู่กันเสมออาจารย์ขาหนูได้อันสูงมาทอชอมาแล้วทอทอมอเอามาจากไหนซื้อสิครับ หาซื้อมาครับ ไปซื้อมาเพื่อมาดับอันสูงและอันรอง ต่อไปเมื่อแต่งแบบนี้แล้วหน้าอกหน้าอกกรุณาอย่าปล่อยหน้าอกโล่งๆติดด้วยครับเป็นเหรียญราชอิสริยาภรณ์มันคือเหรียญที่ระลึก ผู้ชายแนะนำว่าให้ติดสี่เหรียญขึ้นไปสี่เหรียญห้าเหรียญหกเหรียญเจ็ดเหรียญอยู่ที่ว่ามีตังค์ซื้อหรือเปล่า ติดเลยครับสี่เหรียญขึ้นไป สี่เหรียญขึ้นไป มีสี่เหรียญห้าเหรียญหกเหรียญเจ็ดเหรียญก็เอามาเย็บเป็นแผงติดกันแบบนี้ เมื่อเย็บเป็นแผงแบบนี้แล้ววิธีการติดก็คือเล็งขอบผ้า อันล่างตรงนี้ให้มันเสมอกับขอบฝากระเป๋า เสมอกันแล้วเหรียญมันจะมาแปะกึ่งกลางฝากระเป๋าพอดีไม่สูงไปไม่ต่ำไปครับ จบแล้วแบบนี้แบบนี้ หน้าอกด้านนี้ล่ะ หน้าอกด้านนี้กรุณาไปหาซื้อสองอันนี้นะครับ ข้ารายการยุคใหม่คุณต้องไปหาซื้อ เข็มบรมราชาภิเษก เข็มหกสิบพรรษาในหลวงรอสิบกรุณาไปซื้อด้วยนะครับลงทุนหน่อยครับ เดี๋ยวนี้เขาบังคับนะครับ ออกงานก็เขาบอกว่าให้ติดแบบนี้โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยบังคับมาเลยนะครับว่าไปงานแบบนี้ติดแบบนี้ถ้างานแบบนี้ติดเพิ่มอีกตัวหนึ่ง งานวันที่ห้าธันวาติดอีกแบบหนึ่งเป็นหนึ่งสองสามบังคับว่าต้องซื้อต้องมี นะครับไปซื้อเลยนะครับ พวกปีกล่มปีกอะไรต่างๆถ้าอยากจะมีก็ไปหาโดดมา โดดห้องโดดหอไปโดดมานะครับเพื่อจะได้มาประดับ โอเคนะเห็นยศอ่าสุภาพ